สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับก้อยอีกแล้วจ้า ได้เวลาเข้าครัวอีกแล้วจ้า หลังจากพาไปเก็บเห็ดหลายคลิปแล้วเนาะ มื้อนี้จะมาแกงเห็ดใส่ไข่มดแดงกันจ้า วัตถุดิบก็มีเห็ด มีย่านาง มีใบผักอีตู่ มีพริก มีไข่มดแดงนะจ้า ข้าวเบือ อันนี้ก็ใบแมงลักจ้า ตัดสดๆ จากต้นเลย จ้าทุกคน ก่อนก้อยจะเอาเห็ดไปแกงเนาะจ้า ก้อยก็ลวกน้ำออกก่อนเนาะจ้า แล้วก็ให้มันสุกก่อนจ้า ปั่นน้ำย่านางกันจ้า จ้าทุกคน เฮาก็มาลงมือแกงเห็ดของเฮาเลยเนาะ อันนี้คือน้ำย่านางจ้า น้ำย่านางที่ปั่นแล้วเนาะ ก้อยก็จะค้างไฟ ตั้งไฟให้มันเดือดนิดนึง แล้วก็จะเอาพริก เอาหอมแดง แล้วก็กระชาย บ่แม่นกระชาย <laughs> ตะไคร้จ้ะลงไปเนาะ แต่ว่าถ้าให้น้ำมันเดือดนิดนึง เครื่องปรุงนี่ก้อยกะเอาคือเก่าจ้ะ บ่ได้ตวง บ่ได้หยัง เฮามักรสใดเฮาก็ใส่ไปเลย รสปากของคนเฮามันบ่คือกันเนาะจ้ะ จ้ะ น้ำย่านางของเฮาก็เริ่มร้อนแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยนะจ้ะ ใส่พริกใส่เครื่องเนาะ น้ำล้างถ้วยจ้ะ ก้อยก็หาวัตถุดิบเท่าที่หาได้นะจ๊ะ คนก็ใส่เกลือลงไปจ้ะ น้ำปลาร้า ก็ปรุงรสแล้วก็ชิมนะจ๊ะ ก็ได้รสที่เฮามักแล้วก็เอาเห็ดเอานั่นใส่เนาะ บ่ยากจ้ะ เพราะว่าเห็ดเฮาก็ลวกแล้วเนาะ ผู้ใดมีผงนัวก็ใส่เนาะจ้ะ ก้อยเฮ็ดกับข้าวก็บ่ใส่ผงนัวเนาะ มันกินแบบนี้ชินแล้ว <laughs> จ้ะ เห็ดที่เฮาลวกไปแล้วเนาะ เอามาใส่เลย จ้า ก็ได้รอให้มันเดือดนิดนึงก็จะใส่ข้าวเบือนะจ้า ข้าวเบือ ข้าวเบียร์บ้าน <laughs> ก็คือข้าวเหนียวอันมาแล้วก็เอามาตำนะจ้า เขาเอิ้นข้าวเบียร์เนาะ ใส่ลงไป เพื่อให้ไอ้แกงของเรามันข้นนิดนึงเนาะจ้า คล้ายๆแกงหน่อไม้เลย หรือว่าผู้ใดบ่ใส่ก็ได้จ้ะ แล้วแต่มัก ใส่ลงไป จ้ะทุกคน แกงเฮาเดือดแล้วก็ใส่ไข่มดแดงนะจ๊ะ ไข่มดแดงกระป๋องหนึ่งเนี่ยส่ำนี่แหละ แพงคัก ไข่มดแดงจ้ะ กระป๋องละไอ้เกือบ 100 โครน 97 โครน ก็ไปซื้อมาเนาะ คอมันหมดเสียดาย <laughs> จ้ะ แกงแทบจะบ่เห็นไข่มดแดงเลย นี่เฮาก็จะเอาไอ้นี่ใส่นะจ๊ะ ผักอีตู่ของเฮาจ้า ใส่ลงไป ใส่หลายหอมหลาย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะจ้ะ แกงเห็ดใส่ไอ้ไข่มดแดงก้อย ง่ายๆจ้ะ ง่ายๆ ชิมอีกก่อน แซ่บ หอมๆจ้ะ จ้าทุกคน ไอ้แกงเห็ดผึ้งหวานใส่ไข่มดแดงของก้อยก็เสร็จแล้วเนาะ กินนำกันจ้า ก้าทุกคน ก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย